สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับพี่เจเลือกเกมเวลา 2 ทุ่มตรงครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์พาเลซเนี่ยประเดิมนัดแรกด้วยการบุกเสมอเชลซีมา 0-0 นะครับโอลิเวอร์กลาสเนอร์น่าจะไม่มีเอเซ่แล้วนะครับเพราะว่าทีมน่าจะปล่อยไปแล้วครับตัวหลักๆก็เหมือนเดิมตัวริมเส้นนะครับมูนยอสกับเทลิกมิเชลแล้วก็แนวรุกอาจจะเป็นจัสตินเดเวนี่ลงเล่นแทนเอเซ่นะครับร่วมกับอิสมาลาซาแล้วก็ชองมาเตต้าในขณะที่ฟอเรสต์เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดในเกมแรกมา 3-1 นะครับโจคิมแอนเดอร์สันอินิมันเอนดอยอิสมันเอ็นมอร์แกนกิฟไว้คารามาซันโอดอยนะครับกองหน้าเป็นคริสบูธครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วปรากฏว่าเสมอ 1-1 บ้านพาเลซแล้วก็บ้านฟอเรสต์ฟอเรสต์ชนะ 1-0 ตามหน้าเสือเขามองพาเลสเป็นต่อเล็กน้อยแต่อย่างที่บอกไปนะครับพอไม่มีเอเซ่เนี่ยมีปัญหาแน่ส่วนฟอเรสต์เนี่ยทำให้เห็นครับว่าคริสบูธนี่ก็ยังยิงประตูต่อเนื่องนะครับพี่เจตดูแล้วและแถมพาเลซเพิ่งเล่นกลางสัปดาห์ในคอนเฟอเรนซ์มานะครับดูแล้วเนี่ยน่าวัดใจนอตติงแฮมฟอเรสต์ซื้อ 2 มุมครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ให้เชียร์นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันนี้นะครับ